Jookkui Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel ครับผม วันนี้นะฮะกล้องจะเอียงๆนิดนึงนะฮะลองมุมแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับ วันนี้นะครับได้รับพัสดุจากไวรัส Mini 4 Wheel นะครับจากคุณมอไวรัสนะครับส่งมาจากคอนสารชัยภูมิก็เลยจะมาถึงช้านิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นนี่กล่องก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นกล่องไซส์ดีเลยนะครับ ก็ข้างในก็จะมีทามิย่าอยู่นั่นเองนะครับวันนี้เราจะได้อะไรนะฮะเรามารับชมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jookkui Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ จุ๊กกุ่ยไม่มีขายนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่คุณมอไวรัสนะครับ facebook.com/virusmini4wheel นะครับ บอกคุณมอไวรัสว่าดูคลิปจุ๊กกุ่ยมานะครับ สินค้าทามิย่าลด 15% นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ จุ๊กกุ่ยไม่มีขายใครสนใจก็ติดต่อไวรัส Mini 4 Wheel นะครับ สั่งซื้อกับเขาได้เลยนะครับ ก็ลดราคานะครับ สินค้าทามิย่านะครับ 15% นะครับ โดยปกติแล้วจะลด 15% นะครับ โอเค นี่ฮะ เปิดกล่องเรียบร้อย ข้างในนะครับจะมีหนังสือ ตัวนี้หนังสือรู้สึกจะไม่ได้ลดนะครับ หนังสือจะไม่ได้ลดเพราะว่าหนังสือมาแพงนะครับ ตัวนี้คือหนังสือ กักเคนมุกใช่ไหมนี่ One Publishing มุกนะครับนี่ Get Navy อันนี้ก็คือผมก็มีตั้งแต่ปีก่อนๆหน้านี้ก็เคยรีวิวมาแล้ว รู้สึกจะพลาดไปปีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ซื้อปีหนึ่งอันนี้ของปี 2020 ถึง 2021 นะครับ หน้าปกจะเป็นตัวนี้ฮะ VQS นะครับ Neo VQS VZC แล้วก็มีตัวของ Japan Cup Limited ด้วยนะฮะ แล้วก็มีนี่นะครับ สาวน้อยน่ารักนะฮะ เล่นทามิย่านะครับ อยู่ที่หน้าปกด้วย ส่วนปกหลังนี้ก็จะเป็นตัวสนามนะฮะของ Japan Cup 2020 นั่นเองนะครับ นี่ Japan Cup 2020 วันนี้เรายังไม่เปิดอันนี้นะครับ ไม่เปิด เดี๋ยวไว้รอคลิปหน้านะครับ นี่คือสนามของเขานะ มี slash bank อะไรนะ มีสู้ surprise road นะครับ มีเขาเป็น 5 เลนนะครับ มีแยก 2 ทางนะครับ นี่ แล้วก็มีอุปสรรคต่างๆ เดี๋ยวไว้เราค่อยดูกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นี่เราจะดูตัวนี้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่ห่อมาอย่างดีสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 460 บาท แล้วก็ลดอีก 15% นะฮะ เหลือประมาณ 300 กว่าๆ300 ปลายๆนะครับ ก็ลองติดต่อไปดูได้นะครับ บอกคุณหมอไวรัสว่าดูจุ๊กกุ่ยมานะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็ยังมีนี่ด้วยนะครับ มอเตอร์ตัว Limited นะครับของปี 2020 นั่นเอง Japan Cup 2020 นะครับ นี่นะฮะ นี่ Mini 4WD Japan Cup 2020 นะฮะ ตัวนี้เป็น Hyper Dash 3 นะครับ J Cup 2020 รหัสคือ 95128 นะครับ พวกนี้รหัสก็จะเรียงแล้วแต่ทางทามิย่าเขาอยากจะเรียงนะครับ ตัวนี้นำเข้าถูกต้องนะฮะ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายโดยบริษัทสยามทามิยะนะครับ แล้วก็คุณหมอไวรัสเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็สามารถสั่งผ่านตัวแทนได้นะครับ นี่คือกล่องนะครับ กล่องใส่มอเตอร์ 1 กล่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดน่าจะ 12 ใช่ไหมนี่ 12 นะครับ ก็คือในกล่องนี้จะมี 12 อันอยู่ข้างในนะครับ จะสั่งทั้งกล่องเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมเอาอันเดียวพอนะครับ แล้วก็ได้กล่องมานะครับ นี่ เอาไว้สะสมนะครับ เอาไว้สะสมนี่นะครับ ตอนมอเตอร์ก็เคยพูดแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะอัปเดตให้ดูกันสำหรับตอนมอเตอร์ ในกล่องไปรษณีย์กล่องนี้นะครับ ก็จะมีทามิยะอยู่ 2 กล่องนะครับ นี่ห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นโครง MA นะครับ Shooting Proud Star นะครับสำหรับใครเล่นเก่าๆเก่าๆมากๆนะครับ ดูการ์ตูนเก่าการ์ตูนอะไรนะยงคุโร่นะครับ อาจจะรู้จัก Shooting Proud Star นะครับ นั่นคือ Dash 3 นั่นเอง แต่ตัวนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่นะฮะการ์ตูนเรื่องใหม่นะครับ อันนี้เขาเป็น Shooting Proud Star มีเติมคำว่า Proud มานะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษไง เป็นตัว Limited นะฮะ Clear Blue Special ก่อนหน้านี้ผมเคยให้ดูภาพนิ่งกันไปแล้วนะครับ ว่าคุ้มและสวยงามขนาดไหนนะฮะ นี่คือตัว concept art นะครับ concept sketch ก็คือวาดออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือตัวจริงของเขาแชสซีเนี่ยคือเป็นโครง MA นะครับ ความคุ้มนะครับ ความคุ้มที่ 1 Polycarbonate ABS Reinforced Chassis นะครับ ก็คือแชสซีจะแข็งแรงกว่าปกตินะครับ นี่คือความคุ้มที่ 1 ความคุ้มที่ 2 นะครับ Super Hard Large Diameter Slick Tire Black with Pinstripe นะครับ ก็คือยางสีดำเป็น super hard ด้วยนะครับ ยางเป็น super hard แล้วก็มีขอบสีขาวนะครับ นี่คือความคุ้มที่ 2 นะครับ ส่วนความคุ้มที่ 3 นี่นะครับ นี่ก็คือ Large Diameter Four Spoke Wheel Deep Blue Plate นะครับ เป็นสี Deep Blue นะครับ เป็น blue แบบอะไร blue เข้มๆหน่อยนะครับ เป็น metallic ออกทาง metallic นะครับ ส่วนนี้เขาเขียนว่า Low Friction A Part Beige นะครับ เป็นสีเบจก็คือไอตัวล็อก ตัว roller ตัว skid bar หลังอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็น low friction นะครับ แล้วความคุ้มอีกหนึ่งอย่างก็คือเนี่ย body นะครับ body เดี๋ยวเรามาดูกัน รหัส 95573 นะครับ ผมสั่งมา 2 กล่องเลย กล่องหนึ่งผมคิดว่าน่าจะประกอบ อีกกล่องหนึ่งผมคิดว่าจะสะสมไว้เฉยๆนะครับ นี่ มอเตอร์ไม่มีนะครับ มอเตอร์มี มอเตอร์มีแต่ถ่านไม่มีนะครับ พูดผิด ถ่านไม่มีนะครับ ต้องหาถ่านมาใส่เอง นี่นะครับ นี่คือที่บอก body นะครับ คุ้มมาก เพราะเป็น body ใสนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่สวยงาม สวยเลยนะ ตัวนี้ชี้ไปที่อะไรอะ SB SB คืออะไร SB คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวพูดผิด <laughs> นะครับ แต่ที่เห็นก็คือนี่เป็นสี clear blue นะครับ สีฟ้าใสอย่างนั้นหน้ากล่องเขียนไหม หน้ากล่องไม่ได้บอก ไม่ได้บอกว่า body เป็นอะไรนะครับ เป็นแค่ clear blue นะครับ ก็คุ้มแล้วนะ สวยงามนะครับ ก็เอาอันนี้มาใส่ข้างบนนี้นะครับ เป็นแบบ สัน แล้วก็เป็นปีกนะครับ อันนี้ก็ใส่ข้างหน้านะครับ เพื่อล็อกกับ body แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวยื่นออกมาฮะ support ข้างล่างนะครับ นี่ นี่โอเค นี่ครับล้อ metallic blue นะครับ เป็น deep blue นะครับ นี่ล้อจะไม่เท่ากันนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะชี้ไปที่PP ก็คือว่าวัสดุเป็น PP นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ มันจะมีเลข นี่ครับนี่เลข1เลข2เลข2เลข1นะครับ เลข1ใส่ล้อหน้า เลข2ใส่ล้อหลังนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าล้อหน้าจะสั้นกว่าล้อหลังนะครับ ล้อหลังจะยาวนะครับ แล้วแต่การออกแบบเขานะครับ เขาจะออกแบบให้ล้อหน้าเนี่ยโค้งไวล้อหลังเนี่ยทรงตัวนะครับ ก็แล้วแต่การออกแบบของเขานะครับ ต่อมานะฮะเรื่องที่ 3 ก็คือยาง super hard นะครับ super hard เป็น slick นะครับ ก็คือหน้าแคบหลังกว้างนะครับ ตามขนาดของล้อนะครับ นี่คือยางนะครับ นี่ TPE เหมือนเดิมปกตินะครับ แต่ว่าเป็น super hard นี่ครับนี่แข็ง แข็งอยู่นะครับ super hard สีดำนะฮะแล้วก็มีสกรีนสีขาวนะครับ เป็นวงขอบนะฮะ ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีตัวนี้นะครับที่เคยเห็น เนี่ยคือโครงนะครับอยากคุ้มอย่างที่4นะครับ ชี้ไปที่ PC บวก ABS นะครับนี่นะฮะ PC บวก ABS ก็คือ Polycarbonate Reinforced กับ ABS นะครับก็คือมันจะทำให้แข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับแข็งแรงขึ้นนั่นเองเบ้าก็โอเคนะเบ้าก็ดูลื่นดีนะครับนี่ลองจับดูก็ลื่นดีนะครับ ตัว แชสซีเนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเลยนะครับสีดำ สวยนะสวยสวย นะครับแล้วก็เฟืองนะฮะให้4ต่อ1มาตัวนี้4ต่อ1นะครับนี่ สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับแล้วก็สะพานไฟ จาระบีนะฮะมอเตอร์2แกนนะครับนี่2แกนนะครับเพราะว่าเป็นโครงโปรนะครับโครง MA นะครับแล้วก็นี่ตัว A part นะครับเขาเรียกว่า A part ก็จะเป็นตัวประกบนะฮะตัวปิดมอเตอร์ skid bar roller นะครับเขาบอกว่าเป็น low friction นะครับก็คือความเสียดสีต่ำพูดง่ายคือลื่นนะครับ นี่แล้วก็มีสวิตช์มีตัวล็อกมอเตอร์อะไรครบเซตของเขานะครับเป็นสีเบจนะครับสีเบจนี่เขาบอกว่าเป็นสีเบจ นะครับนี่แล้วก็คู่มือการประกอบนะครับ95573เป็นของเขาเองเลยนะครับ คู่มือการประกอบ 95573 ใครประกอบไม่เป็นมือใหม่ก็ดูตามคู่มือนะครับเพราะว่ารุ่นใหม่นี้ก็ค่อนข้างจะแบบ ประกอบซับซ้อนนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยประกอบรุ่นใหม่ๆมาก่อนนะครับก็ควรจะดูคู่มือนะครับนี่ แล้วก็ใบคำเตือนนะฮะเวลาใส่ล้อระวังมันทะลุล้อแล้วจะแทงมือด้วยนะครับ นี่นะครับนี่คือสติ๊กเกอร์นะครับ Clear Blue Special นะครับนี่ Shooting Proud Star นะครับ 95573 นี่รหัสตรงรุ่นนะครับ Shooting Proud Star นะครับโอ้โหเห็นไหม โอ้โหสติ๊กเกอร์ผมวิบวับวิบวับเนี่ยนี่ก็คือผมเข้าใจว่ามันเป็นเลข3นะครับเพราะว่ามันเป็น dash 3เขาออกแบบ ไม่แน่ใจตัว P กับตัว C Proud Star PS Proud Star อะไรหรือเปล่าแต่ผมเห็นเป็นเลข3นะก็คือเป็น dash 3นั่นเองไม่รู้ว่าเขาตั้งใจออกแบบเป็นเลขอะไรนะครับหรือเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ผมว่าเป็นเลข3ก็สวยนะสวย สวยดีนะครับนี่ Shooting Proud Star โอเค ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับมีใบคำเตือนมีคู่มือนะฮะมี ตัวประกบ A part นะครับ โครงนะครับ monocoque chassis ก็คือเป็นแชสซีตอนเดียวนะครับถ้าเป็นพวก MS จะเป็น3ตอนนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ขาวเฟืองจาระบี นะฮะล้อ metallic blue นะครับเป็นหน้าแคบหลังกว้างยางก็เป็น super hard นะครับนี่ body ก็เป็นฟ้าใสนะครับสรุปคือตัวนี้เนี่ย ดีงามนะครับดีงามมาก สวยงามด้วยนะฮะมีคนประกอบให้ดูแล้วนะครับก็สวยงามจริงๆสวยงามจริงสวยงามมากด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวใส่ยังไงให้มันไม่ปูดขึ้นมาเลยเนี่ย มันปูดขึ้นมานะครับ เพราะว่า body มันสูง นะฮะนี่ กรอบมันก็มีรอยเพราะว่านี่ body มันดันนะครับนี่โอเคใส่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ครับสำหรับวันนี้นะครับ Shooting Proud Star นะครับตัว Clear Blue Special รหัส 95573 ก็ลด 15% แล้วก็เหลือ 300 ไปปลายๆนะครับถือว่าคุ้มค่าดีทีเดียวนะครับ ยาง Super Hard โครง PC ABS Reinforced Body Blue ใสนะครับล้อ Metallic Blue นะครับเรามีอะไรอีก Low Friction อะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มเป็นตัวที่คุ้มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ผมซื้อ2กล่องอ่ะคุ้มจริงๆ นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม Jookkui Channel นะครับ Jookkui Mini 4WD ครับ คลิปย้อนหลังต่างๆย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับวันนี้ Jookkui ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเปิดหนังสือกันให้ดูนะครับสวัสดีครับ